อันนี้จะเป็นการ สอนการเล่นรูบิก สองคูณสองนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำ ฐานขาวให้เต็มนะครับ ก็ดูนะครับว่าขาวมันอยู่ตรงไหน เนาะ นะครับอันนี้ขาวอะไรครับขาวส้ม ทำให้ไปอยู่ข้างบนก่อนเนาะ แล้วก็ดูว่าขาว นะครับมันอยู่กับสีอะไรหมุนสีนี้ไปให้ตรงกัน นะครับแบบเนี้ยนะครับ ตรงนี้สีเขียวมาตรงกันแล้วนะครับ สองตัวนี้ตรงกันหมุนนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง นะครับ ก็จะได้สี นะเป็นคู่กันทำฐานก่อนนะครับ ต่อไปดูนะครับสีขาวอยู่ตรงไหน สีขาวอยู่ด้านบนอยู่กับสีอะไรครับ สีน้ำเงินทำให้มันลงมาด้านล่างก่อนมาอยู่แถวสอง นะครับ แล้วก็ดูว่าสีขาว อยู่กับสีอะไร นะครับสีแดง หมุนสีแดงหาให้เจอ นะครับ ไม่มีคู่ เนาะ นะครับ ดูนะครับสังเกตดู เริ่มจากสีขาวก่อนเนาะตั้งฐานก่อน นะครับ นะครับ สีเขียว อยู่ตรงไหนก็หมุนลงมานะครับ อยู่เขียวคู่นะครับอันนี้ขาว ขาวกับส้มเนาะ นะครับหมุนส้มมาให้ตรงกัน นะครับ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลงอันนี้ได้สามตัวแล้ว นี้มาดูสีแดง กับสีขาวตัวนี้อยู่ติดกันหมุนขาวไปขึ้นไปก่อน นะครับ หมุนไปให้ตรงนะครับมันอยู่ตรงไหนรูไหน รูนี้หมุนให้ตรง นะครับ หมุนมาน้ำเงิน นะครับ แต่ขาวตรงแล้ว นะครับ ฐานก็ตรงกันหมดแล้วนะครับสีเหลืองสี ส้มสีฟ้าเนาะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับทำสีเหลืองให้เต็ม ข้างบนเนาะ นะครับ มันอยู่ขวามืออย่างนี้นะครับมันก็จะมีสูตรนะครับต่อไป ใช้สูตร นะ มีสองสูตรนะครับ สูตรแรกก็คือ ซ้ายบน นะครับหมุนซ้ายนะครับหมุนขึ้นนะ แล้วก็หมุนขวาขวาบน นะครับซ้ายลง นะครับ ขวาบนนะครับ <coughs> หมุนฝั่งซ้ายเนาะหมุนไปทางขวา นะครับแล้วก็หมุนขึ้น หมุนซ้ายสองรอบ แล้วก็หมุนซ้ายลง นะครับ